สวัสดีครับทุกคนมาพบคลิปใหม่อีกแล้วนะคลิปนี้จะบอกเลยว่าไม่ได้อัดนานมากละเราห่างหายกันนานมากเลยก่อนที่ไปฟังคำทำนายเห็นสี่ตุ่มด้านนี้ไหมติดตามหัวใจคอมเมนต์แล้วก็ repost หรือว่าแชร์เนี่ยกดกันด้วยโอเคปะวันนี้จะมาบอกว่าราศีใดที่จะมีเกณฑ์โชคลาภเรียกว่าจะถูกหวยงวดนี้แล้วก็จะเป็นเศรษฐีในงวดนี้เศรษฐีป้ายแดงด้วยเออ ราศีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันไหนลองคอมคอมเมนต์หรือว่าทายกันเล่นๆซิว่ามีราศีอะไรบ้างนะคะในงวดนี้หนึ่งกรกฎาคมใช่ไหมหนึ่งกรกฎาคมแหละเออราศีใดที่จะมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภนะเป็นราศีเมษราศีสิงห์ราศีกันราศีตุลนะคะสี่ราศีนี้ ไหนใครเกิดสี่ราศีนี้บ้างราศีเมษราศีสิงห์ราศีกันราศีตุลสี่นักกษัตริย์นี้เป็นราศีแห่งการดวงดีแห่งการเสี่ยงโชคเรียกว่ามีโชคกับไปเสี่ยงได้เลยและถ้ามีเลขเด็ดเนี่ย ในใจสมมติว่าฝันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในใจเนี่ยซื้อเลยค่ะ สิงห์นะคะราศีสิงห์ ราศีเมษราศีกันราศีตุลสี่ราศีนี้โคตรเลิศโคตรเด่นเรื่องการโชคลาภนี้ต้องยกให้เขาเลยในเดือนนี้และเดือนหน้านะคะไปเสี่ยงโชคกันนะจ๊ะใครฟังคลิปนี้แล้วรับคำทำนายแล้วอยากจะแชร์ประโยชน์ในเรื่องของแชร์บุญบอกบุญไปด้วยกันเนี่ยกดแชร์นี้ให้เพื่อนๆรับรู้แล้วก็กดติดตามหัวใจคอมเมนต์หรือว่า repost กันด้วยนะจ๊ะแล้วเจอคลิปหน้าไม่พลาดคลิปเด็ดกดติดตามไว้เลยจ้ายินดีด้วยนะคนชาวราศีเมษราศีสิงห์ราศีกันและราศีตุลนะจ๊ะเศรษฐีและดวงดีงวดนี้นะคะฟันธงค่ะ